สวัสดีครับ พบกันทางช่อง ClipDED BallDUNG V7 นะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปท่านสามารถกดติดตามช่องเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ ขอบคุณทาง W88 ด้วยนะเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมคริสตัลพาเลซวันนี้มีคิวลงสนามด้วยนะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับ W88 นะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาให้ W88 เป็นผู้โปรโมทระดับภูมิภาคด้วยนะฮะท่านใดที่ชอบการเชียร์อยู่แล้วนะครับ สามารถเลือกเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ W88 ตอบโจทย์ครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมรับ 260 บาทฟรีนะครับ เพิ่มจากยอดฝาก 10%ทุกวันก็สามารถรับได้ด้วยนะครับ ถ้าทั้งหมดเนี่ยสมัครผ่านทาง Line @boo96 จะได้รับบอลเต็งนะครับ เป็นของแถมนะครับ เมื่อวานไม่มีปัญหานะบอลเต็งเมื่อวานเป็นลิเวอร์พูลนะครับ กินสบายนะครับ ส่วนบอลผ้าป่าเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ Line แอดเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ต้องแจ้งนิดนึงนะบอลผ้าป่า 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตัวเดียวผิด 6 ตัวนะตอนนี้สวนเนี่ยบวกยาวๆนะครับก็ทักมารับได้ที่ Line แอดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสมาชิก W88 ย้ำอีกครั้งครับว่ารับฟรีนะครับ ส่วนทางหน้ากล้องครับเมื่อวานเข้าตัวเสียตัวนะฮะที่เสียเนี่ยเป็นบาเลนเซีย นะครับส่วนที่เข้าก็เป็นลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้ 2 ตัวที่หยิบมาในเซเรียอาก่อนครับ 5 ทุ่ม 45 อูดิเนเซ่เจอซาแลนิตาน่า อูดิเนเซ่เป็นต่อ 1 ลูกนะครับ ตอนนี้ฟอร์มดีเป็นบ้าเลยนะครับ ตอนนี้ชนะรัวๆเลยอูดิเนเซ่สถานการณ์ลอยตัวไปแล้วแต่ดันเล่นดีนะฮะเล่นในภาวะที่ไร้แรงกดดันทำได้ดีมาก นะฮะ3นัดหลังยิงคู่แข่งไป 11 ลูกนะครับ ปัญหาคือเสียประตูง่ายครับ ก็เล่นชิลไปหน่อยนะครับ 9 นัดที่ผ่านมาใครเจออูดิเนเซ่ยิงได้ทุกทีมนะครับอูดิเนเซ่เนี่ยเสียประตูมา 9 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ แต่ว่าทดแทนด้วยเกมรุกที่มีคุณภาพสูง นะครับ วันนี้เจอซาแลนิตาน่าซึ่งเป็นบ๊วยแต่ว่าหากเราดูเกมในมือที่พวกเขายังเตะน้อยกว่าทีมในโซนปลอดภัยอยู่ 2 เกมเนี่ยถ้าเก็บได้เนี่ย มีโอกาสอยู่รอดเหมือนกันนะครับ ช่องว่างแค่ 3 คะแนนยังทันกันนะฮะตอนนี้ 9 คะแนนแต่เตะน้อยกว่า 2 เกม เริ่มจากเกมนี้นะครับ ดูจากตัวผู้เล่นแล้วก็พอได้ฟัดกันนะครับ ผมมองว่าสไตล์การเล่นของซาแลนิตาน่าเนี่ยสู้ได้ครับอูดิเนเซ่ร้อนแรงก็จริงครับแต่เกมรับไม่ดีซาแลนิตาน่าเป็นบอลที่โต้แม่นอยู่แล้วด้วย ผมมองว่าเกมนี้สูสีครับราคา1ลูก overrate เกินไปครับน่ารองไปที่ซาแลนิตาน่า คู่ต่อมาในพรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้เจอไบรตันตี 2แมนซิตี้เป็นต่อ 2 ลูกแพงไปครับ ผมมองในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยแมนซิตี้ศักยภาพเหนือกว่า วันนี้จะไม่มีไคลวอลเกอร์เควินเดบรอยต้องลุ้นกันครับ เช็คความฟิตนะฮะตามรายงานข่าว ส่วนไบรตันไม่มีอีฟบิซูมา ในเรื่องของสถานการณ์คือแมนซิตี้ต้องชนะเพื่อทวงจ่าฝูงคืนนะครับ ผมมองว่าชนะได้นะครับ แต่ว่า rate 2 ลูกเนี่ย เทียบกับไบรตันที่กำลังมั่นใจ แล้วก็วิธีการเล่นฟุตบอลของไบรตันเนี่ยเป็นบอลที่ ดึงเวลาเก่งนะครับครองบอลดีเรียกฟาวเก่ง pressing มีคุณภาพ แพงครับหน้ารองไปที่ไบรตันคิดว่าแพ้ลูกเดียวนะครับหรือเต็มที่เลยแพ้ 2 ประตูนะฮะก็คู่นี้ไปที่ไบรตันนะครับสรุป 2 ตัวครับซาแลนิตาน่าเป็นรองที่ 1 ลูก แล้วก็ไบรตันเป็นรองที่ 2 ลูกนี่คือ 2 ตัวที่หยิบมาฝากกันนะครับส่วนบอลเต็งจะเป็นตัวไหนอย่างไรตามที่ Line @boo96 นะเช่นเดียวกับบอลผ้าป่าเอเชียนแฮนดิแคปนะครับตามสวนกันต่อนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านสมหวังครับ